ในความเหมือนที่แตกต่าง การร่วมงานพร้อมหน้าพร้อมตาของราชินีสุทธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี แอนดรูว์ แม็กไกเกอร์ มาแชล อดีตนักข่าวรอยเตอร์ ผู้ซึ่งติดตามทำข่าวเชื้อพระวงศ์ของไทยมาเป็นเวลายาวนาน ซึ่งได้โพสต์ภาพของการเสด็จพร้อมหน้าพร้อมตาของกษัตริย์คิงรามาเทน นุ้ย ราชินีสุทธิดา และก้อยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี นอกจากนี้ยังมีโพสต์ของสิริวิภาสุวรรณบุตร ซึ่งมีการโพสต์ภาพการตามเสด็จของก้อยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีในทุกๆงาน นี่คือกลุ่มคนเรารักเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี โดยในการโพสต์เฟซบุ๊กต่างๆ จะมีการตัดภาพของนุ้ยราชินีสุทธิดาออก ยังคงเหลือแต่ภาพของก้อยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีกับกษัตริย์คิงรามาเทน นี่คือทีมงานกองเชียร์ตัวจริงของก้อยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ซึ่งมีความ active สุดฤทธิ์ อาทิตัวอย่างโพสต์หนึ่งกล่าวว่า หนึ่งในรักสมัครสมาน หนึ่งงานภารกิจพิชิตหมาย หนึ่งน้องนงครานแนบในกาย หนึ่งหฤทัยดวงนี้พี่น้องเรา จากการติดตามเฟซของสิริวิภา ซึ่งดูจากการโพสต์ในแต่ละครั้ง ดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในทีมงานของก้อยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ผู้ซึ่งมีการวางแผนตระเตรียมงานก่อนการตามเสด็จในทุกๆครั้งอย่างละเอียดรอบคอบ รวมถึงชุดการแต่งกายของก้อยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ซึ่งได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันและลงตัวในการปรากฏตัวต่อสาธารณชนในทุกๆครั้งไป เรามาย้อนดูนัยยะสำคัญของการโพสต์ของแอนดรูว์ แม็กไกเกอร์ มาเชล อดีตนักข่าวรอยเตอร์ ผู้มีมุมมองที่แตกต่าง ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมา แสดงให้เห็นว่าแอนดรูว์ แม็กไกเกอร์ มาเชล เป็นนักข่าวที่ติดตามข่าวในราชสำนักไทย ผู้ซึ่งไม่ธรรมดา ในการโพสต์คำว่าละครมีนัยสำคัญเช่นไร หนึ่งในเหตุผลในการที่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี กลับออกมาผงาดอีกครั้ง พร้อมกับความเชื่อมั่นและการวางตัวที่เหมาะสมกลมกลืน และในวงในยังมีการแข่งขันกันอยู่ระหว่างราชินีนุ้ยสุทธิดาและเจ้าคุณพระศรีนาถพิราชกัลยาณี ซึ่งเปรียบเหมือนคลื่นใต้น้ำในช่วงเวลาที่มีการประจันหน้ากัน เพื่อการออกงานพร้อมหน้าพร้อมตา สิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือการสวมหน้ากากการยิ้มแย้มแจ่มใส เพื่อเอาใจคิงรามาเทน รวมถึงการสืบค้นข้อมูลลับจากคนใกล้ชิด จากข่าววงในนั่นคือทั้งสองยังคงมีการ ขัดแย้งแกล่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอยู่ นี่คือความหมายของแอนดรูว์แม็กไกเกอร์มาเชลที่โพสต์ว่าละคร